กลมกิ๊กร่วมกับสหพัฒน์ให้น้อง
และตอนนี้ครับผมอยู่ที่โรงเรียนวัดทางหลวงนะครับเทพราชรังสรรค์นะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับและตอนนี้น้องๆเนี่ยเดี๋ยวเขาจะโชว์นะครับรำชุดตามรอยเท้าพ่อให้ดูนะครับ
กี่ล้านหยาดเหงื่อที่พ่อหลั่งเพื่อคนไทย
ยืนปรบมือให้เลยครับโอ้โห เก่งกันมากๆนะฮะเก่งกันแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวให้น้องๆไปพักกันก่อนเมนูวันนี้คือซื่อสัตย์ผัดหน้า ลวกเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปให้นุ่มกำลังดีผัดหอมใหญ่กับซอสมะเขือเทศใส่หมูสับแครอทและปลากระป๋องแล้วราดลงบนเส้นบะหมี่แค่นี้เองครับน้องๆนะครับจากโรงเรียนวัดทางหลวงเทพราษฎร์รังสรรค์นะครับทั้งเก่งแล้วก็ซื่อสัตย์แบบนี้รายการกลมกิ๊กและสหพัฒน์ให้น้องนะครับขอมอบผลิตภัณฑ์ของสหพัฒน์นะครับรวมถึงอุปกรณ์การกีฬาทั้งหมดนี้นะครับให้น้องๆเลย
คุณผู้ชมสามารถรับผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์ฟรีเพียงโทรมาที่ call center หรือถ่ายรูปคู่กับผลิตภัณฑ์ในเครือของสหพัฒน์แล้วโพสต์มาที่หน้า Facebook สหพัฒน์โฮมเดลิเวอรี่ตั้งแต่บัดนี้ถึงสิ้นปี สนับสนุนโดยโครงการสหพัฒน์ให้น้อง